ทะเลเหนือหรือ The North Sea มันถูกขนานนามว่าเป็นน่านน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกครับ ไม่มีใครรู้จำนวนที่แน่นอน แต่มีคนเสียชีวิตในน่านน้ำแห่งนี้ไปแล้วกว่า 500,000 ชีวิตถึงตาย แต่มันก็เป็นเส้นทางสำคัญทางการค้า เป็นแหล่งอาหารสำคัญที่หล่อเลี้ยงทวีปยุโรป และขุมพลังงานมหาศาลที่ขับเคลื่อนทั้งทวีปครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกว่าอะไรทำให้ทะเลเหนือถึงได้โหดร้ายเช่นนี้ครับ ทะเลเหนือนะครับไม่ได้อยู่กลางมหาสมุทรแต่มันถูกห้อมล้อมนะครับด้วยประเทศสำคัญอย่างประเทศอังกฤษ นอร์เวย์ เยอรมนี และรวมไปถึงถูกบีบแคบด้วยช่องแคบโดเวอร์ครับที่เป็นเส้นทางเดินเรือที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือกระแสลมเจ็ตสตรีมจากมหาสมุทรแอตแลนติกครับที่จะพัดพาพายุรุนแรงเข้าสู่ทะเลเหนือโดยตรง และที่นี่ก็คือกับดักพายุที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ความลึกของมันคือปัญหาใหญ่ครับ เพราะทะเลเหนือมีจุดที่ตื้นมาก เช่น Dogger Bank ที่ลึกเพียงแค่ 15 เมตร สลับกับ Norwegian Trench ที่มีความลึกมากถึง 700 เมตรครับ ความต่างระดับนี้ทำให้เกิดคลื่นที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้ เมื่อคลื่นถูกพัดเข้าสู่เขตพื้นที่ตื้นนะครับ มันจะชันขึ้นและแตกตัวอย่างเกรี้ยวกราด เช่นเดียวกันทำให้ในศตวรรษที่ 19 มีชาวประมงเสียชีวิตพร้อมกันเป็นร้อยๆ คนในพายุลูกเดียวครับ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคืออุณหภูมิของน้ำที่นี่ในฤดูหนาวครับ ที่น้ำทะเลเหนือมีเฉลี่ยอยู่ที่ 5 องศาเซลเซียสเพียงเท่านั้น การตกลงไปในทะเลเหนือหมายความว่าร่างกายของเราจะต้องเผชิญกับสภาวะตัวเย็นที่เฉียบพลัน และเสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีต่อมา หากไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ทันทีครับ และภัยพิบัติที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ คือคลื่นพายุซัดฝั่งหรือที่เรียกว่า Storm Surge ครับในปี 1953 พายุยักษ์บวกกับน้ำขึ้นสูงได้ถล่มแนวป้องกันชายฝั่งจนเป็นราบกลอง เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 2,500 คนครับ ฟาร์มกว่า 10%ในประเทศเนเธอร์แลนด์จมอยู่ใต้ทะเล และสัตว์กว่า 180,000 ชีวิตก็ได้ตายลง มันเป็นฝันร้ายทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์นับตั้งแต่ยุคกลางครับ ตลอดประวัติศาสตร์ ทะเลเหนือคือสมรภูมิรบทางเรือที่ใหญ่ที่สุดครับ ในสงครามโลกครั้งที่ 1 อย่าง Battle of Jutland แต่ที่อันตรายยิ่งกว่าคือในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ที่นี่กลายเป็นพื้นที่สู้รบของเรือดำน้ำอย่าง U-boat ครับของประเทศเยอรมนี และได้มีการวางทุ่นระเบิดนับพันลูก ซึ่งหลายลูกนั้นก็ยังคงไม่ระเบิดและจมอยู่ก้นทะเลจนถึงทุกวันนี้ครับ แต่ในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ทะเลเหนือคือตะกร้าปลาของยุโรปครับ มันเลี้ยงปากท้องผู้คนได้นับล้าน ทำให้เมืองอย่างกริมสบีของประเทศอังกฤษนะครับกลายเป็นท่าเรือประมงอันดับหนึ่งของโลกครับ ปลาและสัตว์ทะเลที่จับได้จากทะเลเหนือนั้นมีความหลากหลายมากมายนะครับ เช่นปลาคอด ปลาแมคเคอเรล กุ้ง lobster ปูยักษ์ king crab ปูทาราบะ และปูหิมะครับ แม้ว่าทะเลเหนือจะยังคงเป็นแหล่งสำคัญทางการประมงนะครับ แต่การทำประมงอย่างเข้มข้นมาตลอดหลายทศวรรษก็ได้ส่งผลให้ปลาหลายชนิด โดยเฉพาะปลาคอดเนี่ยครับมีจำนวนลดลงอย่างรุนแรงทำให้ต้องมีการกำหนดโควต้าและมาตรการควบคุมการประมงที่เข้มงวด เพื่อฟื้นฟูประชากรปลาในปัจจุบัน ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 1960 ครับ เมื่อมีการค้นพบน้ำมันและก๊าซใต้พื้นทะเลเหนือ ทะเลเหนือจึงกลายเป็นแหล่งพลังงานนอกชายฝั่งที่รวยที่สุดในโลก แต่ราคาน้ำมันนี้ต้องแลกมาด้วยชีวิตครับ ในปี 1988 ภัยพิบัติไพเปอร์อัลฟาซึ่งเป็นการระเบิดทำลายแท่นขุดเจาะน้ำมันของสกอตแลนด์ ได้สังหารคนงานไปกว่า 167 คน กลายเป็นอุบัติภัยน้ำมันนอกชายฝั่งที่รุนแรงและร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับที่นำไปสู่การปฏิวัติกฎความปลอดภัยทั่วโลก ซึ่งในทุกวันนี้ทะเลเหนือก็ยังคงเป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญที่สุดของโลกครับด้วยเรือสินค้ากว่า 500 ลำที่ต้องผ่านช่องแคบนี้ทุกวัน ความแออัดนี้ย่อมนำมาซึ่งอุบัติเหตุและความเสี่ยงภัยจากการชนกันของเรือสินค้าที่ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆครับ แต่ณปัจจุบันทะเลเหนือก็ถูกแปลงโฉมนะครับจากแหล่งน้ำมันเนี่ยไปสู่แหล่งพลังงานสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ โดยในโครงการ Dogger Bank Wind Farm ครับกลายเป็นฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสามารถผลิตพลังงานหมุนเวียนนะครับเพียงพอสำหรับบ้านเรือนกว่า 6 ล้านหลังคาเรือนในประเทศอังกฤษ และนี่คือการพิชิตทะเลเหนือในรูปแบบใหม่ครับ นอกจากนี้ความตื่นเต้นและปฏิกิริยาที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยครับทะเลเหนือจึงกลายเป็นห้องทดลองสำหรับนักวิทยาศาสตร์ ในการศึกษาสภาวะโลกร้อน และคลื่นพัดพายุชายฝั่งที่มาคุกคามโลกของเราในอนาคตได้ และสุดท้ายนี้นะครับทะเลเหนือคือบทพิสูจน์ความโหดร้ายของธรรมชาติ และความดื้อรั้นของมนุษย์นะครับแม้จะฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่าครึ่งล้านชีวิตแล้วก็ตาม แต่มนุษย์เราก็ยังคงกลับมาใช้ประโยชน์จากมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปลี่ยนสนามรบให้เป็นแหล่งอาหาร เปลี่ยนความมืดมิดให้เป็นแสงสว่างแห่งอนาคตครับ และคุณคิดว่ามีน่านน้ำไหนที่อันตรายกว่าทะเลเหนือลองคอมเมนต์บอกเรากันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ